ครับจังซี่เก็บได้ครับจังซี่ ดอก น้อยๆจังนี้ก็เก็บได้ครับ ว่าแต่มันมันยืดมันยาว เพราะว่ามันพร้อมที่จะบานแล้วนะครับนี่ นี่ลักษณะนี้ เก็บได้ครับ มื้อนี้นะครับเฮาสิพากันมาเก็บเห็ด เห็ดเห็ดเฟียง เห็ดเฟียงแบบโรงเรือนนะครับ มาเบิ่งกัน เห็ดเฟียงดอก ดอกเห็ดเฟียง เห็ดเห็ดเฟียงที่จะเก็บได้นะครับ ต้อง เป็นดอก ใหญ่ๆยาวๆครับดอก ดอก เตี้ยๆเตี้ยๆจังซี่ยังเก็บบ่ได้ครับ ดอกดอกเตี้ยๆจังซี่ยังเก็บบ่ได้ เฮาสิเก็บ เก็บดอก ดอกโยง โยงโยงใหญ่ๆยาวๆจังซี่เด้อครับ นี่ครับลักษณะนี้ เฮาสิเก็บ เก็บ ใส่ตะกร้า ครับจังซี่เก็บได้ครับจังซี่ ดอก น้อยๆจังนี้ก็เก็บได้ครับ ว่าแต่มันมันยืดมันยาว เพราะว่ามันพร้อมที่จะบานแล้วนะครับนี่ นี่ลักษณะนี้ เก็บได้ครับ แต่ว่าดอก ดอก เตี้ยๆ มันได้ใหญ่ปานใดก็ อันนี้เอาไว้ มื้อเช้าครับมื้อเช้าเราจะเก็บได้เก็บเก็บไปขายได้ครับ อืม อืม มื้อเช้านี่ก็เก็บไปแล้วครับประมาณ สี่สิบกว่าโล แต่ว่าตอนบ่ายก็มาเก็บอีกครับนี่มันขึ้นอยู่ใต้ร้านอย่างเงี้ยครับ จังซี่ เก็บ จังซี่เก็บได้ครับ เก็บได้ ดอกน้อยๆครับมันมัน มันโยงมันยาวมันพร้อมจะบานนะครับเอาไว้คันเอาไว้ฮอดมื้อเช้ามันมันก็สิบานเนาะ บาน เก็บได้ครับ จังซี่ครับเก็บได้ นี่ครับ เก็บได้ ผมว่ามันมันพร้อมที่จะบานแล้ว เปลือกมันเริ่มบางแล้ว เดี๋ยวหาเบิ่ง ตอนตอนที่มันแตกเนาะ หาเบิ่งลูกที่มันแตก แตกมันพร้อมจะบานครับลักษณะนี้ แตก แตกมาพร้อมที่จะบาน ลูกน้อยลูกใหญ่ นี่จังซี่ครับ เก็บ ว่าแต่มันโยงนะครับแล้ว ลักษณะนี้ เก็บได้ แต่ว่าคัน ลูกเตี้ยลูกเตี้ยลูกใหญ่ มันท่านได้ ยืดท่านได้นี่ก็ปล่อยไว้ก็ได้นะครับ ปล่อยไว้ ปล่อยไว้เก็บ มื้อเช้าให้มันใหญ่ เอาเบิ่งความยาวเป็นหลักครับ ยาวมันพร้อมที่จะบานแล้ว ลักษณะนี้ครับ มื้อเช้าครับ เก็บปล่อยไว้ก่อนจังซี่ ไปเก็บมื้อเช้า ก็สิ เดี๋ยวมันสิยืด ยืดออกมา ปลายปลายมันนี่ก็เปลือกเปลือกมันบาง มันพร้อมที่จะแตก แตก แตกแล้วก็บาน เห็ดเฟี้ยงครับเห็ดเฟี้ยงแบบโรงเรือนครับ เก็บได้ครับจังซี่ นี่เปลือกมันบางครับเปลือกมันบางแล้วมันพร้อมที่จะปีออกครับจังซี่ เปลือกมันบาง พร้อมที่จะปีออก จังซี่ ปีออก จังซี่ดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกใหญ่อยู่แต่ว่า มันยังเตี้ยเนาะ มันเก็บบ่ได้ จังซี่ จังซี่ก็ยังทันได้เก็บเก็บทันได้เนาะ เดี๋ยวมื้อเช้าเก็บได้ดอก มันโยงมันโยงขึ้นมาก็สิเก็บได้จังซี่ เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ครับ ดอกใหญ่ดอกโยงครับจังซี่ ครับพร้อมที่จะบานเก็บเก็บก่อนมันจะบาน เก็บไปขายครับ วิธีการ เก็บเห็ดครับ เห็ดเฟี้ยง แบบโรงเรือนครับ ครับขึ้นตามหุ้มไม้ครับ เนี่ยเริ่มแตกเริ่มจะบานครับ มันโยงครับ เห็ดออกดีดีครับช่วงนี้ แต่ว่าก็ดูแลยากเนี่ยอากาศมันร้อนนะครับ เอามาเบิ่งกันส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อน สวัสดีครับ